สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มุมเดิม มุมประจำ และมุมที่ก่อให้เกิดดัดจริต eating และ story ต่างๆ ความเพ้อเจ้อทุกสิ่งทุกอย่างของดิฉันนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เราจะกลับเข้าสู่ช่วงของการรีวิวบ้าบอของเรา วันนี้เราจะรับประทานบะหมี่ อืดๆเนื่องจากต้มตั้งนานแล้วนะคะ แต่มัวแต่ปักผ้าอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อีก วันนี้ปักได้1คำ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 วันนี้ปักได้ประมาณ 9 ตัวอักษรนะคะ ตอนนี้เริ่มเพลียแล้ว ก็จะต้องรับประทานอาหารก่อน บะหมี่ดิฉันก็จะไม่มีน้ำแล้วนะคะ วันนี้บะหมี่ของเรานะคะ ประกอบด้วย accessory อยู่ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน อันแรกนะคะจะเป็น onion นี่นะคะเป็นหอม แล้วก็มี tomato มะเขือเทศ sorry พูดผิด เป็นมันฝรั่ง มันฝรั่งคืออะไรวะ potato มี potato นะคะ แล้วก็มีกะหล่ำปลีแคมบริดจ์แล้วก็มีไข่เป็ด ซึ่งเหลือแต่เศษเหมือนลักษณะของบอดัก นะคะ รสชาติของบะหมี่ของเรานะคะ เป็นรสชาติ เป็นต้มยำ นิดๆ ซึ่งตัวนี้มันอืดแล้วนะคะ แต่เราชอบมาก เพราะว่ามันเย็น พอกินบะหมี่ที่มีลักษณะที่มีความอุ่นๆ ไม่ได้ร้อนระอุหรือควันขโมงโฉงเฉงขนาดนั้น มันรู้สึกว่ากินแล้วมันอร่อย แต่มันจะไม่ค่อยมีความสดชื่นนะคะ เนื่องจากตัวน้ำร้อนมันไม่ได้ทำปฏิกิริยาตอนเข้าสู่ร่างกาย มันก็จะไม่ได้รู้สึกอบอุ่นหรือแบบร้อนวูบวาบ แต่มันดีอย่างหนึ่งคือมัน ไม่ต้องเสียเวลาเป่า มันไม่ต้องแบบเสียบุคลิกภาพเวลากินแล้วแบบต้อง ร้อนไม่มีทาง ซึ่งตัวนี้มันเย็น เราจะเริ่มเทสอันแรกก่อนนะคะ คือมันฝรั่ง มันฝรั่งของเราเนี่ย จากการสันนิษฐานดิฉันคิดว่ามันอาจจะไม่ได้สุกมาก เนื่องจากเราต้มในเวลาที่จำกัดจำเคียพอต้มเสร็จปุ๊บเราก็พักไว้เลยนะคะ แล้วก็มาปักกระเป๋าต่อ มันก็ไม่ได้มีกลิ่นหรอกแต่ดมไป สุกอยู่ อุ้ยนี่ไงไข่เป็ด เป็นแผงเลย จริงๆแล้วอิ่มชาไข่มุกตั้งแต่ตอน เลิกงานนะคะ เลิกงาน 8 โมงนิดๆ ไม่ใช่ 8 โมงเขาเรียกว่าอะไรวะ 6 โมงเย็น 18 นาฬิกา นั่นแหละค่ะ แล้วก็อืดไปพักหนึ่ง แล้วก็ว่าจะไม่กินข้าวเย็นแล้ว เนื่องจาก ขี้เกียจทำกับข้าวกินเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย อันนี้คือเซตนี้แล้วก็จะไม่มีอะไรที่อยู่ในตู้เย็นเลยนะคะ มีแค่มาม่าอยู่ประมาณ4ห่อ แล้วกับองุ่นแล้วก็สาลี่ จะมีแต่ผลไม้แล้วจะไม่มี ไข่หรือผัก หรือ accessory อันอื่นปลากระป๋องเราก็หมดแล้วนะคะ นั่นแหละแต่คิดไปคิดมารู้สึกว่า กาเฟอีนในร่างกายมันเริ่มกลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นั่นหมายความว่าตอนเช้าเรารับประทาน กาแฟใช่ไหมคะเนื่องจากลูกค้าซื้อเป็นชานม ฮ่องกงยินหยางมันก็จะมีช็อตกาแฟที่เหลือดิฉันก็จะแบ่งกินจากตรงนั้น และระหว่างวันมันก็จะมีการสะเงาะสะแงะง่วงเหงาหาวนอน จนกระทั่งตอนนี้มันเกิดตลปัด คือว่ากาเฟอีนจากกาแฟในณตอนนั้นคือมันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งดิฉันดูกระปี้กระเป๋าแล้วก็ระริบระรีเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้ว ดิฉันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับประทานอาหารเพราะกว่าจะได้หลับนอนอาจจะตีหนึ่งตีสอง อาจจะเป็นไปได้เหมือนเมื่อวานนะคะเมื่อวานกับตีสาม เพราะว่ารู้สึกตัวก็ยังตีสองอยู่ถ้าหลับก็น่าจะประมาณตีสามสันนิษฐานง่ายๆนั่นแหละค่ะก็เลยคิดว่า รีบกินตอนนี้ดีกว่าก่อนที่จะหิวตอนนั้นซึ่งถ้าหิวตอนนั้นเราก็จะไม่กินอะไรเนื่องจากมันดึกแล้วเราก็จะบังคับตัวเองว่าห้ามรับประทานอาหาร หลายครั้งหรือห้ามรับประทานอาหารกระจุกกระจิกมากเกินไปถ้ากินก็กินจนเป็นกิจจลักษณะ กินให้เสร็จไปภายในระยะเวลานั้นอาจจะยืดเยื้อเนื่องจากมัวแต่พูดมัวแต่ฝอยนะคะแต่เราก็จะกินให้เสร็จให้รวดเร็วที่สุด กินก่อนละกันขออนุญาตนะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะวางแผนไว้ซะดีๆว่าจะทานไข่ ที่เป็นยางมะตูมยางมะตอยแต่ตอนนี้มันเป็นแผ่นแบบนี้แล้ว เป็นยางพาราไปแล้วนะคะ กินคำใหญ่ๆเป็นเหมือนซับ เป็นเหมือน Korea Girl หาน้ำก่อน โอ้ยน้ำมันเค็มมาก เพราะ เพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงไป2 ซองนะคะ ก่อนหน้านั้น จำไม่ได้ว่าต้มบะหมี่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ก่อนหน้านั้นคือเราดัดจริต eating คือเราไม่ปรุง เราใส่แค่น้ำมันหอมเจียวแล้วก็จะมาใส่เครื่องปรุงที่มีส่วนประกอบของผงชูรส แต่พอวันนี้มันกับเอฟเฟกต์คือใส่2ห่อคือมันเหลือมา และรสชาติก็เปรี้ยวเค็ม วันนี้น่าจะหมดน้ำไป หลายแก้วอยู่ อร่อย อร่อยประมาณ 70% อีก 30% คือ so hungry มาก นะฮะ มันจะมีความกรุบกรอบของผักที่เรียกชื่อว่ากะหล่ำปลี จะมีความกรุบกรอบนิดๆและมันก็จะมีความนุ่มๆหอมๆของตัวอันเนียนอันนี้นะคะ และพอเป็นมันฝรั่งเนี่ย มันก็จะละมุนมาก ต่อให้มันมีลักษณะที่ดูเป็นแข็งๆนะครับ พอเราเคี้ยวมันนิดนึงมันก็จะกลายเป็นแป้ง แล้วก็ละลายไปเลย เป็นลักษณะอาหารที่แปลกประหลาดมาก เพราะว่ามันไม่มีผักใส่ เราเลยต้องพยายามใส่ผัก ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะใส่ได้ แต่ครั้นจะไปหาซื้อผักซื้อปลาซื้อหญ้าหรือเก็บผักกระถินข้างตึกมันก็ไม่ได้ ก็เลยต้องใส่อันที่มีไปก่อน แต่มันก็อร่อยในแบบของมันนะคะว่าไม่ได้ พอตั้งใจกินจริงๆมันก็อิ่มนะคะ ไปดีกว่า ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย